สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราก็จะมาเปิดไพ่ตรวจสอบ ด้านมืดมุมมืด ที่คนรักเก่าของคุณไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นนะคะจากมือที่สามเลย ตอนนี้เขารู้แล้วนะและเขาเห็นแล้วด้วย และเขาจะทำอย่างไร ด้านมืดนั้นเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับมือที่สามนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่แบบละเอียดละเอียด ตรวจพลังงานของมือที่สามกัน ลัคนาราศีที่โดดเด่นรักสามเศร้า เราหลายๆคนนะคะ เนปจูนธาตุดินพฤษภกันมังกร Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Moon ราศีมีนราศีกรกฎ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Earth ธาตุดินพฤษภกันมังกร เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ปราเซสราศีมีนธาตุน้ำ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราสองสามคนมี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก สี่ ห้า สิบสี่ สิบสอง สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบสี่นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าก่อนที่จะไปดูด้านมืดนะคะของมือที่สามมาดูด้านดีของเขาบ้าง ด้านดีของมือที่สามนะคะ ที่คนรักของคุณเนี่ย เคยได้เห็นเคยได้สัมผัสนะคะ เป็นเรื่องอะไร มาดูสิด้านดีของมือที่สามที่แสดงออกให้คนรักเก่าของคุณได้เห็นนะคะเป็นเรื่องอะไร ด้านดีของเขานะ ก่อนที่จะไปดูด้านมืดนะคะ อาจจะเพิ่งเปิดเผย พฤติกรรมนะคะออกมาก็ได้ ด้านดีด้านดีของมือที่สามที่แสดงออกให้คนรักเก่าของคุณได้เห็น หนึ่งดาบ ชัดเจน เป็นคนชัดเจน เป็นคนพูดตรงๆ เป็นคนนะพูดขวานผ่าซากนะเป็นคนที่แสดงออกแบบไม่มีลับลมคมในอะไร ไม่โกหกอะไรเลยนะคะ ด้านดีนะ แต่เขาจะแสดงออกในช่วงเวลาที่แบบเขาต้องการเอาชนะคนรักเก่าของคุณนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจ เป็นคนที่แบบมาด้วยความถูกต้อง เออ คนรักเก่าของคุณต้องเกรงใจเขา เพราะว่าเขาแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่อยู่กับคนรักเก่าของคุณ แล้วนะคะ เป็นคนที่คนรักเก่าของคุณต้องยอมรับนะ จะทำ จะมาทำพฤติกรรมนิสัยแย่ๆใส่เขาไม่ได้ ต้องเกรงใจเขา ต้องกลัวเขา ต้องให้อำนาจ ต้องรู้จักรักรักเขานะคะ ประมาณนี้คือไม่ว่าเขาจะพูดจะทำอะไรคนรักเก่าของคุณก็ต้องเชื่อเขานะคะ ด้านดีคือแสดงออกให้คนรักเก่าของคุณได้เห็นว่าเขาจริงใจ เขาชัดเจน เขารักครอบครัว เขาสามารถที่จะทำให้คนรักเก่าของคุณมีความสุขได้ เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามนะคะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาแสดงออกไปให้คนรักเก่าของคุณได้เห็นคือเขาได้ทุ่มเท ทุกสิ่งทุกอย่างมา อ่า เป็นเวลานานพอสมควรกับการที่ดูแล support แล้วก็อยู่นะคะกับคนรักเก่าของคุณตกระกำลำบาก รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ทำหน้าที่เป็นภรรยาเป็นสามีที่ดีให้กับคนรักเก่าของคุณนะคะ แล้วก็มั่นคง แล้วก็เหมือนกับว่า เออ อยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน แล้วก็ทำอะไรที่มันถูกต้องอะนะคะ เหมือนกับมีในเรื่องของกฎหมาย หรือว่าความถูกต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าสิ่งที่ด้านดีที่มือที่สามพยายามทำให้คนรักเก่าของคุณ เข้าใจในตัวของเขาคือ เขาก็พยายามที่จะแสดงออกว่าเขาเป็นคนดี เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนจริงใจ เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็พยายามที่จะปกป้องนะคะ เอ่อ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย พยายามที่จะช่วยเหลือ support คนรักเก่าของคุณมาตลอดนะคะ แล้วก็รัก แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคนรักเก่าของคุณมานานพอสมควรนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ต้องการที่จะแบบทำอะไร ทำให้คนรักเก่าของคุณเหมือนเสียใจ ทุกข์ใจ ไม่สบายใจ คือเรียกว่าถ้าให้กัดก้อนเกลือกินด้วย ฉันก็ทำนะ ถ้าจะให้ฉันทำงานลำบาก ฉันก็ทำ ฉันอยากจะเห็นครอบครัวมีความสุขอะไรเงี้ย คือสิ่งดีๆใน ในการที่แบบ ณ ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ เอ่อ มือที่สามกับคนรักเก่าของคุณเขา support กันช่วยเหลือกัน ก็เป็นในเรื่องของการที่ทนลำบากมาด้วยกัน เจออุปสรรค เจอปัญหาอะไรก็คือแบบยังอยู่อะนะคะ ยังไม่หนีไปไหนนะคะ แล้วก็ยังพยายามที่เหมือนกับว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ ให้คนรักเก่าของคุณเหมือนมีกำลังใจ เนอ อาจจะเป็นคนที่ให้กำลังใจคนรักเก่าของคุณด้วยก็ได้นะคะ นี่คือเรื่องราวดีๆ มุมดีๆของมือที่สามนะคะ เขาก็ไม่ได้อยากต้องการที่แบบจะทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะ คือยึดหลักของความยุติธรรม ยึดหลักของความถูกต้องมีเหตุและผลมาตลอดนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูมุมมืด ด้านร้าย หรือว่า dark side ของมือที่สามนะคะ เพิ่งแสดงออกให้คนรักเก่าของคุณได้เห็นตอนนี้เวลานี้นะคะ ด้าน dark side ของเขาเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไร ซึ่งมันเพิ่งจะโผล่ขึ้นมาไงนะคะ อดีตก็คือแบบดีทุกอย่างอะนะคะ ซื่อสัตย์ทุกอย่าง จริงใจทุกอย่าง ตรงไปตรงมาทุกอย่าง ชัดเจนทุกอย่างนะคะ บอกทุกอย่าง พูดทุกอย่าง แต่ตอนนี้เวลานี้ด้านมืดที่มือที่สามนะคะ กระทำต่อคนรักเก่าของคุณ เป็นเรื่องอะไร ด้านมืดของเขานะคะ ซึ่งมือที่สามเนี่ย น่าที่จะมีสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราวนะกับความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่า ก่อนหน้าที่เขา กับคนรักเก่าของคุณจะมาแฟนมาเออมาเป็นแฟนมาเป็นคนรักกันเนี่ยเขาเคยมีความรักนะ เขาอาจจะเคยมีความรักเมื่อครั้งในอดีต มีคนมาจีบเขาเยอะอะคุณนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับประมาณที่แบบสวยหล่อเลือกได้อะไรเงี้ย คือเขาไม่ได้อยากจะต้องการชัดเจนกับใคร นะ ในช่วงเวลาที่เขาคบเขาคุยกันกับแฟนเก่าคนรักเก่าของเขาเนี่ย เออ คนรักเก่าของคุณก็เข้ามาพอดี เผอิญว่า คนรักเก่าของคุณอาจจะเป็นคนที่ perfect สมบูรณ์แบบนะคะ แล้วทำให้มือที่สามเนี่ย เลือกที่จะตัดสินใจ เลือกคบหากับคนรักเก่าของคุณ แต่ไอ้คนที่เขากำลังคั่วกำลังคุยอยู่เนี่ย เขาไม่เคยเล่าเรื่องราว นะคะ อดีต ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแฟนเก่านะ คนที่เขาคบเขาคุยมาหลายคนเนี่ย เขาไม่ได้แบบเป็นคนที่ virgin ไม่ได้แบบเป็นคนที่บริสุทธิ์ผุดผ่องอะไร เขาเคยมีแฟนมาหลายคนแล้วนะคะ แล้วกว่าที่มาเจอคนรักเก่าของคุณก็แบบ อืม นะ เออ เผ-เผอิญว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยมีโปรไฟล์ดี นะคะ รูปร่างหน้าตาดี หรือว่าดูเป็นคนใจดี ดูสายเปย์ ดูตำแหน่งหน้าที่การงาน perfect ก็เลยทำให้มือที่สามเลือกคนรักเก่าคุณ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าตอนนั้นน่ะ เขาก็มีคนมาจีบเยอะนะ เออ แต่คนที่เขาเลือกกลับเป็นคนรักเก่าของคุณนะคะ คน ไอ้คนที่มาจีบเนี่ย ก็อาจจะเป็นหนุ่มโสดสาวโสดนะคะ แต่โปรไฟล์มันไม่ดีไง เขาก็เลยไม่เลือกนะคะ นี่คือด้าน dark ที่เขาไม่ได้บอกคนรักเก่าของคุณว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เจ้าชู้ นะคะ เออ สาวๆหนุ่มๆรุมล้อมรุมจีบเขาแล้วเขาก็ไม่จริงจังกับใครด้วยนะคะ เขาเลือกมาก และด้าน dark side นะคะ ด้านมืดของมือที่สาม ที่คนรักเก่าของคุณน่าที่จะเพิ่งรู้แหละ ว่ามือที่สามเนี่ยปฏิเสธ ปฏิเสธ คำพูด ปฏิเสธสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันเหมือนกับว่า คำพูดที่ คนรักเก่าของคุณน่าที่จะบอกว่า อยากจะ กลับมาหาคุณ ประมาณเนี้ย เหมือนบอกว่าเออฉันไม่ได้อยากจะอยู่กับเธอแบบจริงจังนะ ตอนแรกอะนะคะ เออฉันไม่ได้อยากจะอยู่กับเธอแบบจริงจังอะฉันคิดว่า ฉันลองคบกับเธอไปก่อน แต่ถ้าแบบ มันไม่ดีหรือว่า ฉันรู้สึกว่าฉันคิดถึงคนรักเก่าของฉัน ฉันจะกลับไปหาคนรักเก่าของฉัน ตอนนั้นมือที่สามบอกว่าโอเค เขาตกลงนะคะ เขาบอกว่าเขาจะไม่ได้ต้องการที่จะดึงรั้งคนรักเก่าของคุณไว้ เออ เขาจะปล่อยเนี่ยนะคะ ปล่อยให้คนรักเก่าของคุณกลับมาหาคุณ นะคะ แล้วเขาจะไม่ทำอะไรเลย จะไม่พูดอะไรเลย เขายอม ยอมเชื่อฟังนะคะ เออ คำตัดสินใจ การตัดสินใจของคนรักเก่าของคุณนะคะ เหมือนกับคบ คบเล่นๆขำๆอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะไม่รั้งความสัมพันธ์นี้ไว้ เขาสัญญากับคนรักเก่าของคุณไว้ แต่นะคะ พอเอาเข้าจริงๆ มือที่สามไม่ยอมปล่อยให้คุณ ไม่ยอมปล่อยให้คนรักเก่าของคุณกลับมาหาคุณ มือที่สามต้องการคนรักเก่าของคุณจริงๆนะคะ ถึงเวลาที่คนรักเก่าของคุณจะกลับมา มือที่สามไม่ให้กลับ นะคะ นี่คือด้าน dark side ที่แบบ เออ มือที่สาม กลับกรอกนะ ในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของคำสัญญานะคะ และ ด้าน dark side มุมมืดของมือที่สามคือต้องการที่จะเอาชนะ ต้องการที่จะเอาชนะ คนรักเก่าของคุณ หรือเอาชนะคุณก็ได้ คือฉันจะเป็นตัวจริง ในเมื่อฉันก้าวขาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้แล้ว สิ่งที่ฉันต้องการคือ อดีตก็คืออดีตนะคะ ประมาณนี้มือที่สามต้องการเป็นตัวจริงนะ ห้าดาบกับ The Empress นะคะ ไม่ยอม ไม่ยอมที่จะให้คนรักเก่าของคุณกลับมา เออ กลับมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นตัวจริงให้ได้ เขามีการพยายามทำหรือว่าพูดหลายสิ่งหลายอย่าง ให้คนรักเก่าคุณยอม ยอมเขา นะคะ เพราะว่าเขาต้องการจะเป็นตัวจริงเป็นตำแหน่ง นะคะ เออ ครองตำแหน่งภรรยาสามีตัวจริง นะคะ แล้วก็เหมือนกับคือแสดงออกเลยบังคับเลย นะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดจริงจังชัดเจน นะ ถ้า ถ้าคนรักเก่าของคุณกลับมาแล้ว จะไม่มีโอกาสกลับไปหาเขาอีกเป็นข้อตกลง ของมือที่สามกับคนรักเก่าของคุณ แล้วทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยคือเสียดายมือที่สามไงกำลังแซบ นะกำลังนัวอยู่นะคะ <laughs> ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า เออคำพูดของมือที่สามเนี่ย เหมือนมันไม่ตรงกับการที่สัญญากับคนรักเก่าของคุณตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ บอกว่าฉันไม่ได้ต้องการผูกมัดอะไร ฉันไม่ได้อยาก อยากได้อะไร ฉันไม่ได้อยากเป็นตัวจริงอะไรเงี้ยนะคะ แต่เอาเข้าจริงๆอยู่กันไป มือที่สามก็ต้องการเป็นตัวจริงเป็น number one เหมือนกันนะคะ และด้านมืดของมือที่สาม มือที่สาม ต้องการให้คนรักเก่าของคุณจบกับคุณแบบเด็ดขาด เขาไม่ต้องการเป็นตัวสำรอง และเขามีการพูด มีการบังคับนะคะ ให้คนรักเก่าของคุณนะคะ หรือว่าสังคม รับรู้เรื่องราวของเขา กับคนรักเก่าของคุณนะ มีการประกาศบอก มีการเหมือนกับพูด หรือว่าแสดงตัวตนว่าตอนนี้เวลานี้ มือที่สามได้เป็นตัวจริงแล้วนะ เออ บอกทั้งสังคมญาติพ่อแม่พี่น้อง นะคะ ของคนรักเก่าของคุณด้วย แล้วก็เพื่อนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบเขาประกาศให้รู้หมดว่าตอนนี้เวลานี้ มือที่สามเขาเป็นความสัมพันธ์ใหม่ นะ เป็นคนที่จะมาเป็นตัวจริงแทนคุณนะคะ คือเขาทำเองหมดทุกอย่าง นะ แล้วเขาก็คาดหวัง ความสำเร็จด้วยนะ สิ่งที่เขาแสดงออกเนี่ยคือ ก็ฉันจะเป็นตัวจริง ฉันก็เลยไปประกาศบอกทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะไม่ยอมให้คนรักของคุณกลับมาหาคุณอีก ไม่ให้ติดต่อไม่ให้พูดคุยหรือแม้กระทั่งเป็นการให้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ นะคะ หรือว่าไม่ให้ติดต่อกลับมาเลยอะนะ เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะ ให้จบความสัมพันธ์แบบเด็ดขาดนะคะ และ ด้าน dark นะ ด้านมุมมืดของมือที่สาม ที่คนรักเก่าของคุณก็น่าที่จะรู้คือ The Devil สามคทา แผนการเนี้ย แผนการที่มือที่สามอยากครอบครองคนรักเก่าของคุณนะคะ เป็นภรรยาเป็นสามีตัวจริงเนี่ย จริงๆแล้ว เขาอะไม่ได้คิดคนเดียว มีคนในครอบครัวของเขา อ่า พ่อแม่ของเขานะคะ บอกเขาให้เขาทำทุกอย่าง ให้มันถูกต้อง นะ ประมาณที่เหมือนกับว่า คือจริงๆแล้วตัวเขาเหมือนไม่ได้อยากจะผูกพันกับคนรักเก่าของคุณสักเท่าไหร่ แต่เผอิญว่าญาติพ่อแม่พี่น้องเนี่ย คือไม่อยากจะให้เสียหน้านะ ก็เลยบังคับให้ทำอะไรที่มันถูกต้องก่อนนะ โดยใช้กฎหมาย โดยใช้เอ่อ ความสัมพันธ์นะคะ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างคือต้องมารับรู้เรื่องราวทั้งหมดทุกอย่าง แต่มือที่สามคือยังไม่มั่นใจเลย ยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เลย แต่ถูกญาติพ่อแม่พี่น้องของของมือที่สามบังคับ นะ ให้มัดมือชก คลุมถุงชน ระหว่างเขากับคนรักเก่าของคุณนะคะ ก็ไม่ได้ทำคนเดียวอะนะคะ สังคมญาติพ่อแม่พี่น้องรู้เห็นเป็นใจ และมุมมืดของมือที่สาม ที่คนรักเก่าของคุณเพิ่งรู้ ในความที่คนรักเก่าของคุณเนี่ยอาจจะเห็นว่ามือที่สามดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ดูธรรมะธรรมโม ดูแบบเหมือนกลัวในเรื่องของเอ่อศีลธรรม จริยธรรมนะคะ อะไรต่างๆเนี่ย แต่จริงๆแล้ว มือที่สามเป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะเชื่อในเรื่องของวิบากกรรมเท่าไหร่นะ ในสิ่งที่เขาทำคือเขาไม่ได้กลัวในเรื่องของวิบากกรรมเลย เขาเป็นคนดื้อเอาแต่ใจตัวเอง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าถ้าคิดอยากได้อยากทำอะไรแล้ว สิ่งที่เขาอยากได้นะคะ เขาต้องทำให้มันสำเร็จอารมณ์เนี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเจอในเรื่องของวิบากกรรมใดๆก็ตาม หรือว่าเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนบอกอะไรก็ตามนะคะ เขาไม่เคยกลัวนะ เขาก็เลยเลือกที่จะทำผิดศีลธรรม โดยที่แบบไม่กลัวอะไรเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่คนรักเก่าของคุณได้เห็นว่าเฮ้ยมือที่สามเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ เวลาที่แบบเอ่ออาจจะมีพฤติกรรมคำพูดนะพูดจาร้ายๆนะคะออดอ้อนเขานะผูกมัดเขาอะเห็นไหมเจ็ดดาบเนี่ยพลังงานของความที่มักที่จะแสดงออกนะคะ ว่าตัวเอง innocent ตัวเองไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรนะคะ แต่ความร้ายซ่อนเขี้ยวเล็บอยู่ข้างใน แล้วคนรักเก่าของคุณก็รู้แหละนะคะ แต่ด้วยความที่กำลังหน้ามืดตามัวอยู่นะคะ ก็เลยเลือกที่จะมองเพียงแค่ในด้านดีนะคะ เลือกที่จะรู้สึกมีความสุข เลือกที่จะเหมือนกับว่าทำเป็นไม่เห็น ทำเป็นไม่สนใจว่ามือที่สามเนี่ยเป็นคนยังไง จริงๆแล้วร้ายมากนะคะ เขายังไม่ได้คิดถึงตอนที่อ่าในช่วงเวลาที่ถ้าหากว่าคนรักเก่าของคุณกับมือที่สามทะเลาะกัน หรือว่ามีปากมีเสียงกันเนี่ย เออ มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เขาไม่ยังไม่เห็นนะ แต่เขาเห็นภาพลักษณ์ที่มือที่สามนะคะ ทำดีพูดดีมีเสน่ห์น่ารัก อัธยาศัยดี ทำตัวรวยนะคะ แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างอะ เหมือนดูดีมีเสน่ห์นะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้คนรักเก่าของคุณได้เห็น แต่ท้ายที่สุดแล้ว วันเวลามันเปลี่ยนแปลงไป ทุกสิ่งทุกอย่างนะ กลับตาลปัตรนะ เมื่อมีความเป็นครอบครัวเกิดขึ้น สิ่งที่มือที่สามแสดงออกให้คนรักเก่าของคุณได้เห็นคือ คือเหมือนกับภาพลักษณ์ที่เคยทำให้คนรักเก่าของคุณเห็นคือความรวย ความ perfect ความมีเสน่ห์ ความดูดี ความ เออ เหมือนกับ เออ เลิศนะ ในสังคมอะไรเงี้ย มันไม่ใช่อ่ะนะคะ มันไม่ได้เลิศอะไรขนาดนั้น มันไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้นในสังคม ไม่ได้รวยนะ ภาพลักษณ์คือความรวย ความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้ไม่เหลืออะไรแหละนะ เหมือนกับไม่มีเสน่ห์เลย เป็นคนที่น่าที่จะไม่มีเสน่ห์แล้วคนรักเก่าของคุณอยากจะเดินหนีมือที่สามด้วยซ้ำไป ตั้งแต่ใช้ชีวิตครอบครัวกันมานะคะ ก็ทำให้คนรักเก่าของคุณเพิ่งเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วนะช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เห็นว่ามือที่สามดูดีมีเสน่ห์ดูรวยดูเก่ง ดูสวยดูหล่อนะคะ ก็เพราะว่าเขาพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้คนรักเก่าของคุณได้เห็นนะคะ ด้านมืดด้าน dark side ของมือที่สาม การที่มือที่สามพยายามที่จะ เป็นคนดี เป็นคนจิตใจดี เป็นคนอ่อนโยน นะ เป็นคนที่แบบเหมือนให้กำลังใจคนรักเก่าคุณมาตลอด นะ พูดจาดีเอาอกเอาใจมาตลอด เข้าข้างคนรักเก่าคุณมาตลอดอะ ไม่ว่าคนรักเก่าคุณนะคะ จะทำพฤติกรรมแย่แค่ไหนก็ตาม หรือว่าแม้กระทั่งความเจ้าชู้นะ หรือแม้กระทั่งอาชีพการงานที่แบบดูเหมือนกับไม่โดดเด่นอะไรเลย ต่างคนก็ต่างเพิ่งรู้นะคะ ว่าณตอนนี้เวลานี้ พฤติกรรมนะคะ ของทั้งคนรักเก่าของคุณและก็มือที่สามเนี่ย เมื่อครั้งอดีตเนี่ยพยายามกันมากเลยนะ พยายามที่จะทำให้ต่างฝ่ายต่างเห็นภาพลักษณ์ของตัวเอง ในมุมดีๆอ่ะนะคะ คือสร้างภาพ สร้างความสวย สร้างความหล่อ สร้างความเพอร์เฟกต์ แล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันเหมือนของคู่ของรักกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้รู้สึกว่า เห็นบางสิ่งบางอย่าง เพราะ มีคนอื่นนะคะ มาพูดหรือว่านะคะ มาเหมือนกับมาเล่าให้ฟังว่า เอ้ย ฉันเห็นสามีของเธอเป็นแบบเนี้ย อยู่กับเพื่อนกับฝูงเป็นแบบเนี้ย หรือว่านะคะ เวลาที่เขาอยู่ด้วยกันเขาก็ไม่ได้เห็นมุมร้ายๆของกันและกัน แต่อาจจะเหมือนกับได้ยินได้ฟังจากคนอื่นมา อย่างเช่นความเจ้าชู้ อย่างเช่นความเหมือนกับว่าไม่มีความโดดเด่นในอาชีพการงาน หรือว่าพฤติกรรมที่มันเหมือนกับ เอ่อ ทำให้เขาหน้ามืดตามัวทั้งสองคนอะนะ คือเหมือนกับอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ หรือว่าในโลกของความฝันความรักอะไรเงี้ย แต่ไม่เคยเห็น แต่พอเหมือนกับว่า เอ่อ ได้ยินได้ฟังจากคนอื่นแล้วเพิ่งมารู้ความจริงว่า เฮ้ย แฟนของเธออะเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่แบบเหมือน เอ่อ ชอบทำนิสัยแย่ๆกับคนอื่นอะไรเงี้ย หรือว่าชอบจีบคนนั้นชอบคุยกับคนนี้ เธอไม่รู้จริงๆเหรอนะคะ กับเธอเนี่ยเขาดูเงียบดูนิ่งมากเลย ดูรักครอบครัวมากเลย แต่พอเขาได้ออกไปนอกบ้านสิ เธอไม่เห็นเหรออะไรเงี้ยนะคะ นี่คือพฤติกรรมของทั้งสองคนนะคะ คือเหมือนเพิ่งจะมารู้ความจริงว่า เออ ต่างฝ่ายต่างก็แบบ เหมือนมีนิสัยแย่ในสายตาของสังคมนะ เพื่อน นะ เพราะว่าความเจ้าชู้ เพราะว่าการที่แบบชอบโปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์ หรือแม้กระทั่งมือที่สามเองก็ตาม ก็ยังมีความที่แบบยังอยากจะ เอ่อ จีบคนนั้น หรือว่าคบกับคนนี้ หรือว่ามีคนเข้ามาจีบเขาเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกันเลย พอเลือกที่จะมาเป็นคู่รักกัน <laughs> เหมือน เอ่อ เหมือนพี่นะคะ พี่ชาคริตกับน้องวุ้นเส้นสมัยอดีตนะคะ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ อีกคนนึงก็แต่งตัวเก่งใช้เงินเก่ง อีกคนนึงก็เจ้าชู้อะไรเงี้ย ก็เหมือนกับว่า เอ่อ เหมือนกับไม่ยอมกันอะนะคะ ก็มีในเรื่องของการที่แบบ มีคนอื่นมาเล่าให้ฟังพฤติกรรมที่เป็นมุมมืดนะคะ แล้วก็ทำให้คนสองคนเพิ่งรู้ความจริงว่า เฮ้ยเขา เขาเพิ่งเห็นมุมมืดตรงนี้เองนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เริ่มที่จะ เกิดความหวาดระแวงนะ มีใครคนใดคนหนึ่งที่แบบขี้หวง ขี้หึงมากเป็นพิเศษ แต่ตัวเองก็ทำตัวไม่น่ารักนะคะ ก็ชีวิตก็คงจะไม่มีความสุขนั่นแหละ เพราะว่าเหมือนกับมีสังคมบุคคลรอบข้าง หรือว่ามือที่สาม หรือว่าญาติพ่อแม่พี่น้องเข้ามายุ่งเข้ามาเกี่ยวพันด้วย หรือแม้กระทั่ง นะทั้งญาติพี่น้องนะของทั้งสองคนนั่นแหละ เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ นะคะ ก็เลยทำให้ความสงบสุขในชีวิตคู่ไม่มีนั่นเอง ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ